ไขยังไงบ้างครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการ ร้องเรียนมาแล้วก็มีการ ขโมยในส่วนของแบตนะครับอาจจะด้วยเรื่องของเศรษฐกิจณปัจจุบันที่ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็เทศบาลก็มีการ ได้ นำแบตเตอรี่เนี่ยไปทดแทนนะครับของเดิมแต่ว่าปัญหาระยะยาวนะครับก็คงมีการ แจ้งทางฝ่ายปกครองให้ กำกับควบคุมเพื่อป้องกันเหตุแบบนี้ที่เกิดขึ้นอีกนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ที่ ไม่ ง่ายต่อการโจรกรรมนะครับเพื่อให้ทรัพย์สินของทางราชการเนี่ย ได้อยู่ใช้แบบ ให้บริการความสว่างกับประชาชนได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เบื้องต้นเทศบาลได้สั่งการแก้ไขไป ในส่วนที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับครับ
ครับแล้วในส่วนของ